มาถึงอันดับหนึ่งที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนะคะ เป็นสายคล้องกล้องที่คุณสมบัติจัดเต็มสุดๆ สามารถปรับใช้งานได้ 3 รูปแบบทั้งสลิงกล้อง คล้องคอกล้องและคาดไหล่โดยปรับความยาวสายได้ง่ายและรวดเร็วอีกด้วย อีกทั้งตัวสายถักจากไนลอนแน่นพิเศษจึงใช้งานได้นานและผิวด้านในก็เรียบลื่นทำให้คุณคล่องตัวไม่พลาดจังหวะถ่ายรูปที่สำคัญ นอกจากนี้ระบบ Anchor Link แบบใหม่ที่ทำให้ใช้งานร่วมกับกล้องได้หลากหลายรุ่นยิ่งขึ้น ถือว่ารุ่นนี้น่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะ ใครที่มีงบประมาณมากหน่อยไม่ควรพลาดจริงๆค่ะ สิ่งที่ทำให้สายคล้องกล้องรุ่นนี้โดดเด่นก็คือการนำเอาหนังแท้มาทำเป็นวัสดุสายคล้อง ซึ่งตัวหนังมีสีสันที่เงางามและดูโดดเด่นเป็นอย่างมาก โดยรุ่นนี้มีให้เลือกมากถึง 12 สีสันเลยทีเดียว ส่วนความยาวของสายคล้องกล้องจะอยู่ที่ 100 เซนติเมตร เสริมด้วยห่วงคล้องกล้องวัสดุโลหะสุดแกร่ง รับน้ำหนักได้มาก สามารถใช้คล้องกล้องถ่ายรูปที่มีหูกลมได้ทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็นกล้องฟิล์มหรือดิจิทัล มาพร้อมกับราคาย่อมเยาเพียง 490 บาทคุ้มค่ามากเลยค่ะ นี่คือสายคล้องกล้องคุณภาพพรีเมียมจากแบรนด์ผู้ผลิตเลนส์และอุปกรณ์เสริมกล้องถ่ายรูปชั้นนำระดับโลกอย่างไซซึ่งสายคล้องกล้องรุ่นนี้ถูกออกแบบให้ใช้งานร่วมกับกล้องถ่ายรูปชนิด DSLR โดยเฉพาะโดยวัสดุของสายคล้องเป็นผ้าเนื้อเหนียวแข็งแรง รับน้ำหนักกล้องใหญ่ได้สบาย อีกทั้งยังปรับสายได้หลากหลายระดับตามความต้องการที่สำคัญคือมีการบุนุ่มบริเวณส่วนบนของสายคล้องกล้อง ช่วยให้คุณสามารถสะพายบ่าได้นานขึ้นโดยไม่รู้สึกเจ็บค่ะ แม้จะมีราคาสูงกว่าสายคล้องกล้องทั่วๆไป แต่เมื่อเทียบกับคุณสมบัติของสายคล้องเส้นนี้แล้ว ขอบอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนเริ่มตั้งวัสดุสายคล้องกล้องที่เป็นผ้าคุณภาพดี รับน้ำหนักได้มาก แถมยังมีดีไซน์ที่เรียบหรูดูมีระดับและมีให้เลือกด้วยกันสีสันรุ่นนี้จะมี anchor mount ขนาดเล็กที่ชื่อว่า Micro Anchor มาให้ใช้งานด้วยเพื่อเปลี่ยนจากการสะพายกล้องแบบทั่วไปเป็นแบบสะพายข้าง ซึ่งช่วยเพิ่มความแตกต่างและเท่ขึ้นกว่าเดิมเป็นอย่างมากเลยค่ะ Artisan and Artist เป็นแบรนด์ผู้ผลิตอุปกรณ์เสริมกล้องถ่ายรูปที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความหรูหรามีระดับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์และวัสดุของผลิตภัณฑ์ล้วนแล้วแต่มีคุณภาพสูงด้วยกันทั้งสิ้น ซึ่งสายคล้องกล้องรุ่นนี้มาพร้อมกับดีไซน์เรียบหรูไม่หวือหวา แต่เพิ่มความโดดเด่นด้วยสีแดงของสายคล้องกล้อง ที่ไม่ว่าจะนำไปคล้องกับกล้องมิเรอร์เลสรุ่นไหนก็ดูดี ส่วนวัสดุที่ใช้ผลิตนั้นเป็นเชือกผ้าฝ้ายเนื้อนุ่ม และบริเวณห่วงสำหรับคล้องกล้องจะเสริมด้วยหนังเพื่อป้องกันกล้องเป็นรอยบาดกับห่วงโลหะค่ะ แม้ว่าการออกแบบจะเรียบง่ายแต่ใช้งานได้คุ้มแน่นอนเพราะแผ่นรองคอผลิตจากเทคโนโลยี memory foam จึงให้ความนุ่มเป็นพิเศษ และมีการออกแบบที่ทำให้แนบชิดกับคอและไหล่เพื่อความสบายช่วยให้ถ่ายรูปได้อย่างคล่องตัวเพราะสามารถปรับความยาวของสายได้อย่างสะดวกและรวดเร็วนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีจุดเด่นที่รองรับน้ำหนักได้มากถึง 4.5 กิโลกรัมเลยทีเดียว ใครที่กำลังมองหาสายคล้องสำหรับกล้องที่มีน้ำหนักค่อนข้างมาก อย่าง DSLR สบายใจได้เลยค่ะเพราะรุ่นนี้เอาอยู่ ต่อกันด้วยสายคล้องไหล่อีกรุ่นหนึ่งที่มีแผ่นรองกว้างถึง 8 เซนติเมตรจึงกระจายน้ำหนักได้ดีเยี่ยมทำให้รู้สึกสบายไหล่แม้จะต้องแบกกล้องหนักหรือเป็นเวลานานรุ่นนี้ก็มีกระเป๋าเก็บของบริเวณสายสะพายด้วยเหมือนกันแต่เก็บ memory card หรือฝาปิดเลนส์ก็ปลอดภัยหายห่วง นอกจากนี้ตะขอที่ยึดกล้องกับสายคล้องมีความแข็งแรงและหมุนได้อย่างคล่องตัวรุ่นนี้เหมาะกับกล้องทุกประเภทไม่ว่าจะกล้องขนาดเล็กอย่าง mirrorless หรือกล้องที่มีน้ำหนักค่อนข้างมาก อย่าง DSLR ก็ใช้งานได้ดีเช่นกันค่ะ เอาใจสาวกกล้องขนาดเล็กกันบ้างนะคะสำหรับรุ่นนี้ทางแบรนด์ได้เคลมว่าออกแบบมาเพื่อกล้อง compact และ mirrorless โดยมีดีไซน์ที่สวยทันสมัยและใช้งานได้ง่ายมากๆเพราะมีฟังก์ชัน Check Strap ที่เป็นหัวเข็มขัดปรับล็อกได้สะดวกและรวดเร็วสายมีความยาวตั้งแต่ 98 ถึง 118 เซนติเมตร สามารถปรับให้พอดีกับตัวคุณได้เลยนอกจากนี้ซับในของแผ่นรองทำจาก soft neoprene ให้ความนุ่มสบายคอไม่รู้สึกกดทับอีกด้วยทั้งสวยงามและใช้งานง่ายแบบนี้ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเลยล่ะค่ะ สายคล้องกล้องรุ่นนี้มีความโดดเด่นที่รูปทรงของสายคล้องที่เป็นวัสดุเชือกถักทรงกลมซึ่งมีคุณสมบัติหนาและเนื้อเหนียวแม้จะใช้คล้องกล้องถ่ายรูปที่มีน้ำหนักมากเชือกก็ไม่ขาด อีกทั้งยังมีให้เลือกถึง3สีสันด้วยกันคือสีแดง สีเขียวและสีดำซึ่งบริเวณรูคล้องกล้องจะมีหนังหุ้มอีกหนึ่งชั้นเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนระหว่างห่วงคล้องกับตัวกล้องโดยตัวสายมีความยาว1 เมตร ทั้งหมดนี้เมื่อเทียบกับราคาแล้วต้องบอกว่าคุ้มค่าเป็นอย่างมากค่ะ หากใครที่กำลังมองหาสายคล้องกล้องที่สามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบเราขอแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ เนื่องจากมีความยาว 72.5 ถึง 98 เซนติเมตร ปรับให้เหมาะสมกับการใช้งานได้ อีกทั้งปรับได้อย่างรวดเร็วด้วยหัวเข็มขัดสำหรับล็อก และปลดออกเพื่อใช้งานแบบสายคล้องมือได้อีกรูปแบบหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีแผ่นรองสะพายไหล่ช่วยลดความเมื่อยล้าของคุณเมื่อต้องสะพายกล้องเป็นเวลานานๆ ดังนั้นจึงเหมาะกับผู้ใช้กล้องที่มีน้ำหนักมากค่ะ
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด